ออกเดินทาง ไป ไปกับใครสักคนหนึ่ง มีสมุดบันทึกเป็นของจริงของเรา คำที่พูดที่เก็บไว้
อยู่ในรถ
ในเป้ใบเดิม
มืดตึ๊บเลยแล้วก็เสื้อหนาวด้วย
ออกเดินทาง
27
ให้สายลม สีขาว
เหมือนเด็กอะดูดิแบบ
หนาว พอให้เรา
อ้าว
สองคนได้กอดกัน พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวัน
พอสบายยุคควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ น้องอายุ 30ทำไมยังสวย
จับไม่จับอ่ะ เออไม่ค่ะ10 เมตร 10 เมตรเหงื่อตกแล้วจะดู <laughs> น้ำมันพรายอย่างย้อย เกณฑ์ที่695
มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง
ฮะ
กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดิมทุกวัน ไม่ห่างไกลสวย งาม โอ้จันทราดวงดาราส่องลงมาจากเธอจากฝัน
เฮ้ยพี่ฝน รับทันปะนะ ลงลงลงได้
ไป วันเดือนจะวันนานจะไขว่และคว้ามา
เอาอันนี้ดิมันไม่ใช้หรอก
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป
ใช้ได้เปล่าเอาอันนี้มา
ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป
ไม่รู้ เขาถ่ายดีกันเองเขาถ่ายดีกันเอง
จะยากเย็นเท่าไร
เขาถ่ายดีกันเองว่ะ
จะต้องเจ็บกี่ครั้ง
อ้าวนี่ไม้
ตกลงมากี่หน
เอาไปใช้เปล่า
สิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้ง และต้องเจ็บกี่ครั้ง
Let's go down little bit ตึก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 ขึ้นให้ต้องลงให้นี้ คือเราไม่มีคนอยู่ข้างหลังแล้วไง
ที่รู้ ในตอนนี้
ก็คือก็ อันนี้หัว
จะ
เปียกไปแล้วก็อยากถอดหมวกนะ
ไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวัง ช่างห่างไกลสวย งาม โอ้จันทราดวงดาราส่ ลงมาฉันเธอชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้อง
ไปดันตูดเอง
ปีนให้สูงขึ้นไป
ทำหน้าแล้วก็
จะยากเย็นเท่าไร
เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว
ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจ
เนี่ย
สั่นชอบมองมันกว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มไม่หายไป เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไม่เคยคุ้นเลยให้ฉันเฉยเมยได้อย่างไร ก็ฉันชอบเธอจึงอยากจะคอยช่วยให้ความเศร้าเธอหายไป รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้อย่าร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉันขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว
สู้ๆนะคะ กิโลคะเนี่ยที่แบก50โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ50 กิโล โอ้ยเอาไปเลย1 นิ้วโป้ง2 นิ้วโป้งเอาไปเลย จะเป็นแค่ก็มาจากกระผมแล้วนะจิมมี่จิมมี่ <laughs> กิโลคะ58 <gasps> ช็อกซีมา58ไม่ถึง
โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ
90 องศา อุ้ยเฮ้ย
จะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ
<laughs> สู้ๆค่ะ ค่ะบอกตัวเองด้วย บอกเพื่อนๆด้วย เราต้องสู้ต่อไปค่ะ
จะทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ
ส่วนอันนี้ก็ เนินอะไรก็ไม่รู้ เนินห้อยแล้ว ตะไว้ก่อน ปึ๊ดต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 ึ๊ด
จะทำอย่างไรจะคว้ามา
ยูฮู
มันก็เลยต้องปีน
เกณฑ์อยู่ที่841ค่ะแล้วก็เดินมาแบบรวม2 กิโลแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็ กำลังจะขึ้นไปอีกนะคะฟังเสียงหายใจค่ะ ฮึบ ไป เฮ้ย และยังเหลืออีกนิดสบายแล้ว ยังไม่หมดแค่นี้ แสงพระอาทิตย์ สาดส่อง ไป สบาย ไปครับไปครับทางนะครับนี่ถ่ายไปให้คุณชายเล็กดู ว่า ยินดีด้วย คุณคือผู้ชนะ เท่านี้ และยัง เดินทางนี้เลยพี่ โอเคนู่นไงเนินปราบเซียน โอ้ดูดิ ไงบ้างคะอาการ เหนื่อยแต่หน้ายังยิ้มแย้มนะคะ
ยิ้มได้ค่ะ
แต่ยังยิ้มได้เพราะใจเหมือนดอกยาบาน
เดียวไว้อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวตาย สบายสบาย ดูดู หุยลมเย็นมากอ่ะ น้ำ เพื่อนผองมากัน บางล้อ บางเต้น สวย ได้ค่ะ อ้าวไม่ได้ยิน
มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดิมทุกวัน ไม่ห่างไกลสวยงาม โอ้จันทราดวงดาราส่องลงมาจะเจอชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีน ให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร
ค่อยๆไป
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้ง
อาการเป็นไงคะ
และต้องเจ็บ
สู้ขิด
ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน
ดีค่ะ
จะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บกี่ครั้ง No
หัวใจไอายห้องดังว่าโดดีดง
เท่งงงเท่งงง
ดีโด ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงตรงเด่นโดดีดง
ว่ามาโออันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ ทำยังไงจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนฮู้ปีนให้สูงขึ้นไปฮู้ <laughs>
มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง
อาการเป็นไงคะ
กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดินทุกวันไม่ห่างไกลสวยงาม โอ้จันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเจอชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร
ขึ้นมาในทางเรียบอะเป็นวิวแบบ
มันก็เลยต้องปี
วิวสุดเขาเลยอะ มา
นให้สูงขึ้นไป
อีกอึดใจเดียวค่อยๆมา
จะยากเย็นเท่าไร
2 กิโลสุดท้าย
จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หน
วิวแค่ 20 เมตรนะ
สิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน
หลังจากนั้นก็ปีนขึ้นไปอีก
จะต้องเจ็บกี่ครั้ง
ขึ้นมาถ่ายรูปก่อน
และต้องเจ็บกี่ครั้ง No No
สวยมาก
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร
ลาดชัน
จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บกี่ครั้ง No
เดี๋ยวหนูตามไปค่ะ
No สิ่งเดียวที่รู้คือในตอนนี้ จะกี่วิธี จะขึ้นไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวัง ช่างห่างไกลสว งาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน
ลานสนอีก1
ไป
กิโลเมตร
จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา
ทุกคน
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้ง แล้วต้องเจ็บอีกครั้ง No
ยอด
no.
หนูครับที่เราจะขึ้นไปอยู่ตรงโน้นโน่นที่มือชี้นี่จะมีคนอยู่ นี่ยอดนี้นะครับ
โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามา
ยอดนู้น
โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ
รักเขา
จะทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ
วู้ เห็นป่ะนนยอดนู้นที่เราจะขึ้นไป เห็นหรือยัง
จะทำอย่างไรจะคว้ามา
ดูนะ ดูหน้าน้องพลอย
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป
ดีไหมคะ
ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป
และแล้วก็มาถึง
จะยากเย็นเท่าไร
เนินมรณะ
จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน
ขึ้นไปนู้นบนยอดนู้นน่ะแหลมๆน่ะ
และในตอนสุดท้ายจะตายเพื่อสิ่งนั้น No
เร็ว
แต่ฉันก็จะยอม
ตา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  ตึงตึงตึงตาตาตา เฮ้ มีแรงไปเถอะ เดี๋ยวไปอยู่ตรงนู้นเมื่อไหร่อะเหอะเงียบกริบ มรณะของแท้ดูหน้าน้องพลอยก่อน <laughs> ช็อกตาตั้งตั้งแต่เห็นยอด
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่สูงยังไง
ไป
จะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลงดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
บอกมือหน่อย เห็นแต่กางเกงฟื้นน่ะ
แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คง
เห็นแต่กางเกงเขียว
สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่จริง แต่คำว่ารักมันสั่นให้ฉันทำตามหัวใจ
เขียวว่าแต่ไกลเลยอะนิดเดียวนิดเดียวแล้วเดี๋ยวลงไปตรงลานสดก็เดินไปอีก500 เมตร
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
500 เมตรจริงๆขึ้นเนินนิดหน่อย <laughs> ลิ้นห้อยเหมือนอะไรนะ
ไม่ว่ายังไงจะลองดีสั
เหมือนอะไรนะ อู้โดนแล้วคันปะ
กวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
รถออกเลยเหร
ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน
อย่างเนยภูสอยดาว
ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
เชฟบอย อะไรนะ แม่ลอยเต็นน้องนุค่ะไม่มีไฟโดดเดี่ยวอโลนมากเลย <laughs> นี่คือตอนนี้
เธอคงไม่ว่ากัน
เมาเขาเหรอ เมาเขาเหรอ งง